สวัสดีค่ะแหม่มสารพัดยามมาแล้วจ้าสาวลพบุรีคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือศรีธัญญาปวงปวงในจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้จะมาแจ้งนะคะไออะไรนะไอเถียงนาน้อยนะบักนาสนแตดนะนะคะ ที่มันบอกว่าลุงจะเจ๊งลุงจะอะไรนะคะ เดี๋ยวผู้บริหารหลาย ๆ ท่านก็จะเดินจากไป เดี๋ยวเรามาชมกันว่าผู้บริหารหลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชามาริพีชแล้วก็อีกหลาย ๆ บริษัทนะคะว่าจะเดินจากลุงไปจริง ๆ หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันชัด ๆ ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ พี่น้องคะ
มาที่พีทค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาส มาเรื่องดีๆสองเรื่องเนาะ เรื่องที่หนึ่งก็มาร่วมแสดงความยินดีงานแต่งงานของน้องแอน ซึ่งเป็นแอดมินของลุงแล้วก็ได้มีการหารือมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเราจะมีการมาพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ด้วยภาระของโรคระบาด ต้องใช้คำว่าโรคระบาดโควิดเนี่ยค่ะ ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเป็นเหตุหนึ่งทำให้กิจกรรมต่างๆ มันขาดช่วงไปจนเป็นสาเหตุทำให้หลายๆท่านเข้าใจว่า พี่ขอใช้คำว่าเขาเล่าว่าเนาะ เขาเล่าว่า แบรนด์ทุกแบรนด์น่ะ จะไม่อยู่กับลุงแล้วนะคะ เนื่องด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มาวันนี้ภาพที่เห็นนะคะ พี่ขอเรียนยืนยันว่า ทุกแบรนด์ยังอยู่กับลุงเหมือนเดิมนะคะ โดยเฉพาะตัวพี่เองเนี่ย มีหลายท่านถามว่า จะทิ้งลุงไหมจะไม่อยู่กับลุงหรือเปล่า พี่จะไม่ตอบว่าอยู่หรือไม่อยู่ แต่พี่จะตอบว่า ลำบากกว่านี้ก็อยู่มาแล้ว วันหน้าชั่วโมงนี้มันไม่ใช่อุปสรรคอะไรที่มันจะไม่ร่วมกันทำสัมมาอาชีพนะลุงเนาะ
ครับ
พี่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า เราทำสัมมาอาชีพกันและในครั้งนี้ ก็มีคุณนาทีอะค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของบริหารจัดการ รายละเอียดต่างๆว่าเราจะทำงานเป็นทีมกันอย่างไร เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินไปได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ คือมีสุขร่วมสุข สุข นะคะ มีทุกข์ร่วมกันแก้เราคิดว่าเรา ไปต่อได้สบายนะคะค่ะ
ต่อไปของคุณนุครับบอสนุบอสแนนครับ
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อย่างที่พี่กีได้บอกไปพี่รัชนีได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลนะคะ ที่เรามาร่วมแสดงความยินดีกับน้องแอนนะคะ ก็เลยถือโอกาสได้มาพูดคุยกันนะคะ ซึ่งอย่างที่พี่รัชนีบอกว่ามันมีกระแสที่บอกว่าเขาเล่าว่า จริงๆตัวของนุเองอ่ะนุไม่ได้ทราบเลยว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้นะคะ มันมีเรื่องราวที่บอกว่าแบรนด์จะทิ้งลุงหรืออะไรต่างๆนานา อันนี้ยอมรับว่ามันเราไม่ได้ทราบว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้ เราก็เลยไม่เคยได้ออกมานั่งพูดหรือไม่เคยได้ออกมาแสดงจุดยืนหรือความชัดเจนอะไรนะคะ ว่าเรายังจะอยู่จะไปอะไรยังไงนะคะ ในทุกกิจกรรมหรืออะไรก็ตามที่มีการได้กระทำหรือลีอาได้ทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านมา มันไม่ได้บอกว่าลีอาจะหายหรือว่าแบรนด์ไหนจะหายเลยนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือว่าเราทุกคนนะคะยังอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ มีปัญหาร่วมกันแก้นะคะ ร่วมกันสร้างร่วมกันพัฒนาจุดยืนของเรายังเป็นเหมือนเดิมยังอยากให้ทุกคนนะคะ มีอาชีพมีอะไรที่มันมั่นคง แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันอยู่กันเป็นครอบครัวเช่นเดิมนะคะ ก็ถือโอกาสยืนยันกับ FC ทุกท่านนะคะไม่มีนะคะคำว่าทิ้งลุงทิ้งป้านะคะ แบรนด์หายไม่มี แต่เนื่องจาก สภาวะนะคะทางด้านโรคระบาดหรืออะไรก็ตามแต่มันอาจจะทำให้กิจกรรมมันดูน้อยลงนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะว่า หลังจากนี้ไปนะคะ จะทำให้มันภาพมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะในส่วน ตัวนุเองนุก็ยังยืนยันนะคะว่ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อยู่ด้วยความรักความผูกพันกันเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณครับ
ยกขึ้นมาข้างบนมั้งมันบัง
เดี๋ยวฟัง
ระวังแตกเลยพี่
ระวังแตกระวังแตก
ระวังแตก ก็ สำหรับลุงพลเองนะครับ หลังจากที่ ได้ เรียกนะครับฝ่ายบริหารนะครับ ทุกแบรนด์ เข้ามาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ สิ่งที่ FC ทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม ผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์นะครับดูเงียบนะครับ ดูเงียบไปนะครับ ก็เลยอยากจะ นำความรู้สึกนะครับเดิมๆที่ลุงกับป้านะครับ แล้วก็แบรนด์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชามาดิพีซนะครับ by คุณรัชนีนะครับ ลูทิเซต by มังมีของพี่อ้อมนะครับ ซึ่งวันนี้พี่อ้อมท่านติด ภารกิจนะครับมาไม่ได้นะครับ แล้วก็ แบรนด์ริยานะครับของบอสนุกบอสแนนนะครับ เราก็ได้ปรึกษากันเมื่อวานนะครับ กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้พบปะพูดคุยกันนะครับ เราก็มีข้อตกลงที่ ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียว ทุกอย่างนะครับ
ฟังชัดแล้วใช่ไหมบักหนูผีบักหนาส้นตีนนะ ที่บอกว่าบริษัทหลาย ๆ บริษัทแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์จะเทลุงมาเบิงแล้วก็อีพวกนั่ง ประชิดชายแดนอันยมโลกเนี่ยมาฟังหน่อยนะอีดอกทองนะอีพวกตัวเหี้ยอีพวกจังไรอิจฉาเขามานั่งโจมตี แม้แต่ข่าว ยูทูบเบอร์ในกกอกไม่จริงก็เอามาลงกันนะอีพวกผีฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของลุงหรือชามารีพีชนะคะรูทินแซดแล้วก็รีอาแล้วก็ของลุงนะคะทีพีสกินแล้วก็ไอตัวใหม่อะไรนะพีพลัสทรอนนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ น้ำปลาร้ามาดามแซบนะคะ อีกหนึ่งตัวเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ ของแหม่มเองนะคะ ของสาวลพบุรีเอง เดี๋ยวเราจะมาหาคลิป อีกหลาย ๆ ตัวนะคะ อีกหลาย ๆ แง่มุมนะคะ ให้มันนั่งฟังให้อกแตกตุกตายไปเลย บักแตกแต่บักหนาสนตีนบักหนัง นะคะนะฝากด้วยเป็นยังไงเขาประสบความสำเร็จมึงนั่งหอนอยู่ปลายนานะไอ้หน้าหนังแตกเป็ดนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า